Center ทุกคน ห้า
น้องไปอยู่วงอื่นนะฮะ
เอาเสร็จแล้วเดินขึ้นมามานั่ง butterfly ฝั่งนี้ มาเลยครับต่อเนื่อง เอาทำเลย พิซซ่าสั่งเลย
พิซซ่านะฮะ
Center นะครับ เอาข้อศอกลงใครเนี่ยกลางอ่ะ
กอไผ่ แล้วก็พี่นิ่ม
Balance ซ้ายครับ balance ซ้ายสั่งด้วย สั่งแบบเสียงให้ฮึกเหิมหน่อยครับจะได้
ขวาโอ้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 
Balance ขวานะครับ
อะไรหายากกันนะพี่นิ่ม นี่ ฝั่งนี้ถนัด ฝั่งนี้ถนัด
อ่ะเปลี่ยน มาเน่งจัดการสั่งดังๆด้วย เสียงมันแมน เร็วๆคนรอข้างหลังเยอะเดี๋ยวเส้นคืน เอาลงมาอีกสามคนครับเร็ว มาเร็วเร็วเร็วต่อเลยทำ
คนไหนครับครูแนะนำหน่อย อ่าเดี๋ยวถ้าเกิดน้องขึ้นมาเลยเดี๋ยวผม
มาฝั่งละสามคน
แผ่นกล้องไปหานะครับ
คนสั่งสั่งดังๆหน่อยเร็ว
ขวาขวา ขวาลูกขวา ซ้าย แล้วก็ซ้ายเนี่ย มีคนสั่งอยู่ตรงนี้ โจ๊กละครูอ่าโจ๊กเข้ากรมแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาอีกทีประมาณประมาณวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองสิงหานี้นะครับ
พอขึ้นมาข้างบนแล้วนั่ง butterfly ประมาณสามสิบครั้งแล้วเหยียบแบบจุฬาแบบนี้นะครับ
อา center
กดเลยกดให้ลง
สิกดยัง ครูไหลอยู่
คนสั่งสั่งดังๆหน่อยครับ
ต้นน้ำสู้ๆค่ะนี่แม่แม่เขาบอกมาสู้ๆ
อันนี้พออันนี้เสร็จปุ๊บจุฬาครูสั่งให้ใครขึ้นอันนี้เลย
สวัสดีครับ สวัสดี เอา center เออ center นี่ ตรงเด้ ตรงเป๊ะเลย น้องนัดนะฮะน้องนัด ขวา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  ขวาฟ้าขวา
ใช้ยาขาวลงเยอะๆไปยืนนิ่งๆข้างหลังก็ยืดยก
เนิร์ดธนา เนิร์ดมาแล้วนะครับ ทำไปยังวะ อ่ะยังยัง ไป อาฟุก ฟุกฉลามแล้วก็บิ๊กนะฮะ อันนี้ไตเติ้ลนะครับ อันนี้ก็ไตเติ้ล เซตบีปีนี้มีไตเติ้ลสามคนด้วยกัน มีไตเติ้ลมาน้ำแล้วก็ไตเติ้ลสมาชิกใหม่นะครับ
เสร็จนี้น้ำโค้กสั่งเสียงผู้ชาย
นี่ อันนี้เซเว่นนะครับน้องเซเว่นมาใหม่ สมาชิกใหม่นะฮะอาเซนเตอร์ลง
ดังกว่านี้ดังกว่านี้รวบ ขอแมนกว่านี้ นี่แหละก้าวผมมาซ้อมตื่นกี่โมงอะ เสียงมันแมน แมนกว่านี้ เออ
เอ้ยได้ว่ะได้ว่ะ คนสั่งนะฮะ อันนี้ต้าปะ
หนูนั่งบัตเตอร์ไฟไม่ใช่นั่งธรรมดา
ใช่ต้าปะชื่อต้านะฮะโอเค
กระพือด้วยกระพือปีกด้วย
สมาชิกใหม่นะฮะน้องต้านะครับ สวัสดีครับ
นั่งข้างล่างก็ได้ครับข้างล่างข้างหน้าเนี่ย
อ่ะอันนี้เนิร์ดนะฮะ เออ นาโด่งนะครับ แล้วก็น้องมาร์กนะฮะ ชะเอม ไป น้องแป้งแล้วก็เชอรี่นะครับอามิลีน สวัสดีครับกันนี่ แล้วก็เนเน่นะฮะน้องเนเน่ แฝดตัววีอ่ะใช่น้องต้าเมื่อกี้นี้นะครับน้องต้าน้องต้าเทียบว่าเป็นแฝดตัววีนะฮะ มาสวัสดีสวัสดีครับ ไป อันนี้น้องมิวนะครับ โฟโต้นะฮะตังเมนะครับผม ต้าน หนูน้อยบาสนะครับ น้องแสงนะฮะสมาชิกใหม่ น้องบอลนะครับแล้วก็บุญรอด สวัสดีครับ อันนี้น้องเก่งใช่ไหมชื่อเก่งใช่ไหมโอเค น้องโน้ตนะฮะ อันนี้แบงค์ร้อยนะครับ แบงค์ร้อยน้องป๋อนะฮะ The Best อันนี้เฟิร์สสวยนะครับใช่ไหมใช่แล้วก็ ข้าวฟ่าง ตะวันนะครับ สวัสดีครับ แล้วก็ข้างหลังเป็นชื่อน้ำขิง เด็กใหม่ปีนี้ถือว่ามีความอดทนสู้ในการซ้อมทุกคนน่าชื่นชมครับขอบคุณมากครับ นี่ไง อันนี้น้องแท็กนะครับ จบจากศรีปทุม แม่นหยังไปมูไซดาเขา เอาลุงพ่อเจ้าของกับพ่อ โอ้เนาะ เออหน้าคล้ายๆกับบ่อยเลยว่ะ อันนี้น้องแท็กนะครับสมาชิกใหม่แล้วก็อันนี้บ่อย อ่ะ หน้าเหมือนกันกับแท็กเลย คล้ายๆกันขาวเหมือนกันด้วยแหละ ซ้อมบนเวทีวันไหนคะครูอ่าตอนนี้พ่อเร่งเร่ง เร่งทางพี่ๆอยู่แผนกเวทีให้อยู่นะครับ เพื่อที่เด็กๆจะได้ขึ้นเวที จะได้ซ้อมบนเวทีนะครับเพราะว่าเป็นเวที
บัตเตอร์ไฟพร้อมกันห้า
ใหม่ แปลกใหม่ทั้ง เด็กๆแล้วก็
จับพวงมาลัยมาข้างหน้ายืนด้วยตีนต้น
ครูก็แปลกใหม่เหมือนกัน
จับมือขึ้นสามสิบครั้ง
นะฮะรูปแบบใหม่
ห้าหกเจ็ดแปดไปนับ แรงๆ
เพราะฉะนั้นรูปแบบโชว์บนเวทีรูปแบบการยืนบนเวที ก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยืนหน้ากระดานเหมือนเดิมแหละฮะแต่ทีนี้คือต้องต้องให้เด็กชินกับ กับรูปแบบเวทีด้วยเพราะว่าบันไดเยอะมาก บันไดเยอะมาก
สุดท้ายขอเก่งหน้าท้องครับ ห้า
และพื้นเวทีชั้นหนึ่งคือกว้างมาก
planking เดี๋ยวนับให้
เต้นสนุกแน่นะครับ
ห้า planking ครับ planking อย่าขี้โกงนะครับอย่าขี้โกง ค้างเวทีโอ้โหเหมือนนั่งเล่นไพ่กันเลยอะ ห้า
นู่นข้างเวทีก็มีมันก็มีหลบกันนั่นน่ะ
ห้าหกเจ็ดแปดขึ้นหนึ่ง บัว
คือโจรแท้
แขนตั้งฉากสอง
อันนี้เต้ยนะครับเต้ยจุมพลนะฮะ เออน่าจะไม่จริง